สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูนะคะ ในกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะประกอบเพลงกันนะคะเด็กๆ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วลุกขึ้นมาเต้นไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
ทานอาหารให้ครบทั้งห้าหมู่ทานอาหารให้ครบทั้งห้าหมู่ลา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 เอาออกมาร้องกันฮ่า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 ร่างกายเรามันชันลาลาลาออกมาเต้นกันฮ่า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  ฮ่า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  ฮ่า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  ทานอาหารให้ครบทั้งห้าหมู่ทานอาหารให้ครบทั้งห้าหมู่ลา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 เอาออกมาร้องกันฮ่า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 ร่างกายเรามันชันลาลาลาออกมาเต้นกันฮ่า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  ฮ่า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  ฮ่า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  ฮ่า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 
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆ ได้เต้นตามกันหรือเปล่าคะ ในคลิปวิดีโอต่อไปคุณครูจะพาเด็กๆทำกิจกรรมอะไร อย่าลืมรอติดตามรับชมนะคะสำหรับวันนี้คุณครูขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ